Four T Tran Thi Thanh Thuy วอลเลย์บอลคือความฝันและชีวิตของเธอ กัปตันทีมชาติเวียดนาม Tran Thi Thanh Thuy เป็นนักกีฬาที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อายุ ยี่สิบหก ปี บ้านเกิดบินดึงเวียดนาม เล่นตำแหน่งตัวตบหัวเสา ด้วยความสูง หนึ่งเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร เมื่ออายุเพียง สิบสอง ปี ทุยทำให้หน่วยสอดแนมของสโมสร วี ที วี บินเดือนลองอัน สงสัยว่าเธออาจโกงอายุ พวกเขาบอกว่า เราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้โกงอายุจริงของเธอหรือไม่ ทำให้เธอถึงสูงมาก อายุแค่ สิบสอง ปีเอง ไม่นานนักหลังจากผ่านขั้นตอนการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว เด็กสาวคนใหม่ของฮานัมก็เป็นที่รู้จักในฐานะส่วนสูงและอายุที่แท้จริงของเธอ ทานทุยเคยเล่าว่า พวกคุณคิดว่าฉันโกงอายุทำให้ฉันอายและเสียใจมาก ตอนนั้นฉันร้องไห้หนักมาก แต่ด้วยกำลังใจของคุณครู ฉันก็เอาชนะความตกใจและเสียใจเป็นครั้งแรกได้ เนื่องจากความสูงของเธอซึ่งหายากมาก ในทุกที่ที่เธอไป เธอจึงได้รับสายตามองจากผู้คนที่อยากรู้อยากเห็นจากคนรอบข้าง ทุกคนจ้องมองที่เธอเสมอ เสื้อผ้าส่วนใหญ่ต้องเย็บแยกกันและสั่งขนาดพิเศษ เธอไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูงเลย เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี เธอสูง หนึ่งเมตรเก้าสิบ เราคาดว่าผู้หญิงคนนี้จะสูงขึ้นอีกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เธอมีรูปแบบการเล่นที่ทันสมัยที่สุด ด้วยความสูงที่น่าประทับใจ เธอมีการตีบอลที่ดีและความแข็งแกร่ง เธอสามารถตีลูกบอลผ่านบล็อกของคู่ต่อสู้ได้ มีการโจมตีที่หลากหลาย เป็นนักกีฬาที่มีความสามารถในการโจมตีหลังเส้นสามเมตรได้ดีที่สุดของวอลเลย์บอลเวียดนามในปัจจุบัน เธอค่อยๆยืนยันตัวเองในเวทีคอนติเนนตัลอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามลำดับ ตั้งแต่เธออายุเพียง สิบห้า ปี เธอเล่นให้กับ เอ วัน ดักลัก จากนั้นไปเล่นทัวร์นาเมนต์เยาวชนของ วี ที วี บินเดียงลองอัน เมื่อต้นปี สองพันสิบสาม ที่ วี ที วี บินดินคัพ ทุยเริ่มเปิดตัวในการแข่งขัน เธอไม่กลัวคู่ต่อสู้กับบล็อกจำนวนมากที่อยู่อีกฝั่งของแนวหน้า เธอเป็นนักกีฬาอาชีพอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ตั้งแต่นั้นมาเธอได้สวมเสื้อทีมชาติ ที่ซุปเปอร์คัพ สองพันสิบสี่ เธอได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของการแข่งขัน ในปี สองพันสิบห้า เธอและเพื่อนร่วมทีมของเธอทีมเดียงลองอันคว้าแชมป์ฮางคิงคัพ นอกจากนี้ในปีนั้นทีมเวียดนามยังคว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ในการแข่งขัน วี ที วี คัพ สองพันสิบห้า โค้ชทันทันทันตุงเปลี่ยนตำแหน่งให้เธอเล่นในตำแหน่ง ออปโปสิต นี่เป็นตำแหน่งใหม่อย่างสมบูรณ์ของเธอ เมื่อเทียบกับตำแหน่งที่เล่นในประจำในสโมสร อย่างไรก็ตาม เธอได้สำเร็จภารกิจด้วยความสามารถในการสกัดกั้นลูกบอลได้ดีบนตาข่าย และยิงที่ทรงพลังที่ตำแหน่งที่สองได้ย้ายไปตำแหน่งที่สาม นอกจากนี้ภายใต้การฝึกฝนของ บี เอช แอล เธอยังแสดงให้เห็นการพัฒนาที่ชัดเจนในการป้องกันของเธอ เธอมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ในการแข่งขันเอเชียน ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด เธอและเพื่อนร่วมทีมของเธอได้รับเหรียญทองแดงในประวัติศาสตร์ เธอยังครองตำแหน่งเจ้าของอันดับสองตัวบุกที่ดีที่สุดของการแข่งขันนี้อีกด้วย ไม่หยุดเพียงแค่นั้นที่ วี ที วี คัพ ที่เพิ่งจัดขึ้นที่ไฮดอง เธอเป็นผู้ทำคะแนนหลักในทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ชิงแชมป์เอเชียกับทีมชาติเกาหลีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหา แม้จะไม่ได้แชมป์แต่ทีมเวียดนามเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ในวัย ยี่สิบ ปียังคงสร้างความประทับใจอย่างต่อเนื่อง ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า แต้ม กลายเป็นนักกีฬาแนวรุกที่ดีที่สุดในการแข่งขัน ในปี สองพันสิบหก เธอได้ไปต่างประเทศเป็นครั้งแรก เพื่อแข่งขันกับทีมบางกอกกล๊าสคลับของประเทศไทย ประสบความสำเร็จป้องกันแชมป์กับผู้เล่นทีมชาติไทยได้ในลีกวอลเลย์บอลจบอันดับที่สี่ของทวีปเอเชีย เมื่ออายุเพียง สิบเก้า ปี เธอได้เดินทางไปแข่งขันที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรก เมื่อเธอเข้าร่วมกับทีมบางกอกกล๊าสของไทย ทีมเดียวกับงอกคัว เธอสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์ทีมชาติไทยได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันสิบหก